ไปไหนบ่ได้เจ้าเนาะ พายุวิภาเข้า ดีเปรสชั่นนะอ่อนกำลังตัวลงเพิ่นว่า ปุ่นนะที่เฮาหันอันดำคือลึกนั่นนะ อันนี้จะเป็นแม่สายเด้อ เนาะเพราะว่าสี่แยกมันอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ ฟ้าก็ห้องครึ้มๆยายวันก็ลักหายอยู่ตรงเนี้ยพอดูปุ่นน่ะ มืดตึ๊บไปปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะเนี่ยเลยยายวันจะจี้งอตรงปุ่นน่ะ แต่ในหูปนี่มันจะบ่มืดเนาะแต่ปุ่นนี่จะเป็นมืดขนาดนักนะคะ เนาะก็จะมีเสียงฟ้าน้อยๆเนาะ มาแล้วมาแล้วพายุวิภานะงานเข้าแล้วเนาะ ตกมานี่2 วันละนะแต่ว่าก็ตกวันค่ำไปคืนคืนหุ่งนะพี่น้องจะอยู่ตั้งใดตั้งหลุมน้ำกะระมัดระวังเด้อเนาะ พายุดีเปรสชั่นวิภาเป็นว่าเดียวนี่นี่เสียงลมมาแล้วทุกคน โอ้พอก็ไม่พุ่น มันมาละมาละ ลมมาละ ลมกระแหงนะทุกคน เดี๋ยวปลายวันปลาไปชมบรรยากาศ มืดตึ๊บ เนี่ย ดู ลมก็เริ่มมาแล้วนะ ดู พายุเข้าแต่เลยทุกคนเอ้ยบ่พูดดู นั่นนะกันนะ โอ้ยพายุเข้าแต่ว่า เนาะ คุณ ไปอยู่บ้านเนี่ยบ่ได้ไปตั้งใดอะส่องอยู่กับหมู่บ้านเนี่ยเนาะโอ้ยมืดตึ๊บเลยทุกคนขนาดนี้ก็เวลาเป็น 8-9 โมงแล้วนะ มาดู ลมมาแล้วลมมาแล้ว ยายวันว่าอย่าไปแม่น้ำกกสักกำนะไปพออัปเดตสถานการณ์นี่นะ เอา ตกกระตกมันดีๆงามๆเด้อเนาะ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ ดู เสียงฟ้ากระดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง นะ วันก็เดินเลาะเลาะเลาะต่ำเนี่ยเนาะโอ้ยเป็นห่วงอัน คนอยู่ตั้งแม่สายผู้เนี่ย ฝนฟ้ากำลังมาทุกคนเหย พอดูลมมาปุ่น นะ โอ้ยนอจะได้จะเอาใจ ช่วยเด้อหมู่น้องหมู่พี่น้องบ้านเฮาเนาะบ้านแม่สาย นี่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันเด้อไปให้พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องที่อยู่ตั้งอื่นตั้งไกลดูว่าแม่เดียวเนี่ยบ้านเฮาเจียงไฮ้นะพายุเข้าขนาดนักเนาะ ก็ดูละอ่อนไปโรงเรียนนั่นนะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ยายวันกันเด้อ ตกแฮงขนาดเจ้า เนาะ แต่ว่าตกบ่มีฟ้านะ มีแต่ลม โอ้ย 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 โอ้ยเนาะ ฝนจะใส โอ้ ตกแต่ตกว่า ตกอะหยังปะล้ำปะเหลือ นู่น มืดตึ๊บเลยทุกคนเอ้ย ฝนตกหนักขนาด พุทโธ ธัมโม สังโฆ